ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่ 127 ต่อให้พวกมดปลวกจะโจมตีใส่ข้า มันก็เหมือนกับแค่หยดน้ำลงบน จ้า ข้าประมาทเกินไป ข้าเป็นถึงอสูรอมตะ และข้าไม่อยากเชื่อเลย ว่าแค่มดปลวกกระจอกกระจอกเนี่ย จะทำให้ข้าบาดเจ็บได้ ฮะ เป็นเขาอย่างนั้นเหรอ ที่เป็นคนทำร้ายข้า บ้าจริง คอยดูข้านะ ข้าจะกรีดร้องให้เจ้าหูแตกตายไปเลย นี่มันบ้าอะไรกัน ก้า เจ้าบ้า ยังไม่หยุดร้องอีกอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน ให้ข้าได้พักหายใจก่อนสิ ข้าเพิ่งตกลงมานะ ข้าจะมาโดนทุบอีกแบบนี้ไม่ได้ โอ้ เป็นการเก็บเกี่ยวที่ดีจริงๆเลย ด้วยอสูร4ตัวที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ ยังไงข้าต้องหลอกคนได้มากๆแน่ๆเลย งั้นเราก็กลับกันเถอะ เจ้าพูดออกมาให้ชัดๆเลยดีกว่า ทุกๆคน ใช่แล้ว ทำไมเจ้าถึงหลอกให้พวกข้ามาทำอะไรแบบนี้กันล่ะ และเจ้ายังพูดอีกว่า เนี่ย มันจะนำโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาให้กับพวกเรา แต่ว่า เจ้ากลับพาพวกเรามาที่เมืองเล็กๆ ที่แม้แต่นกเนี่ยยังไม่อยากฉี่ใส่เลย ถ้าข้าบอกว่า มันจะนำโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาให้กับพวกท่าน ก็คือมันจะนำมาให้จริงๆ พวกท่านใจะเย็นๆแล้วก็ฟังข้าก่อนนะ ทุกๆคน ลองมองดูรอบๆตัวพวกท่านก่อนสิ ที่เนี่ย มีทั้งพวกผู้อาวุโส แล้วก็พวกเจ้าสำนัก ถ้าข้าคิดจะหลอกพวกท่านจริงๆ ข้าจะกล้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ถ้าไม่เป็นเพราะว่าพวกเรารู้จักกับพวกท่านมานานแล้ว พวกเราจะไม่มีวัน บอกโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับพวกท่านหรอก เจ้าเอง ก็รู้ถึงตำแหน่งฐานะของพวกเราดีนี่ พวกเราไม่ควรจะมาเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะ หลังจากได้ยินคำพูดของพวกเจ้า ข้าก็เผลอคิดจริงๆนะ ว่ามันน่าจะมีโอกาสที่ดี ถ้าสิ่งที่เจ้าพูดมันเป็นความจริงแล้วก็ แสดงหลักฐานให้เราดูสิ ให้พวกเราสามารถเชื่อคำพูดของพวกเจ้าได้ ใช่แล้ว แล้วสุดยอดจอมยุทธที่เจ้าพูดถึงอยู่ที่ไหนกันล่ะ หลักฐานอย่างนั้นเหรอ นี่มัน ไปกันเถอะ กลับไปที่สำนักของพวกเรากัน โอกาสอันดีบ้าบออะไรกัน เสียเวลาจริงๆเลย ข้าอุตส่าห์ ตามหาคนพวกนี้มาด้วยความยากลำบาก ข้าอุตส่าห์ใช้ความพยายามอย่างมาก และยังไม่พูดถึง ถ้าพวกเขาทั้งหมดกลับไป มันยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากหรอก แต่ว่า มิสเตอร์อี้ต้องไม่พอใจแน่ๆ ที่ไม่มีใครหลงเหลืออยู่ที่นี่เลย ฮึม พวกท่านน่ะ ตาบอดกันจริงๆเลย ข้าเกรงว่าหลังจากที่พวกท่านน่ะได้เห็นมิสเตอร์อี้แล้ว พวกท่านน่ะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อร้องขออยู่ที่นี่แน่ๆ ไม่กี่นาทีต่อมา ฮะ มิสเตอร์อี้กลับมาแล้ว กลับมาก่อนกลับมาก่อน แล้วก็ได้โปรดจำไว้ด้วยว่า มิสเตอร์อี้น่ะ มาที่โลกใบนี้ เพื่อสัมผัสการใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนคนธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้ว พวกท่านน่ะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลย ที่จะเปิดเผยระดับวิทยายุทธต่อหน้ามิสเตอร์อี้ พวกท่านน่ะเข้าใจไหม ดูเหมือนว่านางจะไม่ได้โกหกนะ ที่นี่มันมีผู้ที่แข็งแกร่งจริงๆ ซ่อนตัวอยู่อย่างนั้นเหรอ ณ สถานที่ที่นกยังไม่อยากฉี่เลยเนี่ยนะ โอ้ พวกเจ้าน่ะเอง มิสเตอร์อี้ พวกเราอ่ะ พาคนงานชุดแรกมาแล้วนะ ทำไมพวกเจ้าอ่ะ ไม่รีบมาทักทายมิสเตอร์อี้ล่ะ ฮะ ไม่จำเป็นต้องมากพิธีหรอก ไปกันเถอะ ข้าจะพาพวกเจ้าไปยังพื้นที่ก่อสร้างเอง อะนี่เหรอ สุดยอดจอมยุทธที่ว่านั่น อะนี่มันบ้าอะไรกัน นี่ผู้อาวุโสอย่างท่านน่ะมาทำอะไรกันอยู่ นี่เจ้ายังกล้ามาถามพวกเราอีกเหรอ ว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวเจ้าบอกว่าเขาเป็นสุดยอดจอมยุทธยังไงกันล่ะ นั่นเหรอ นั่นเหรอที่เรียกว่าสุดยอดจอมยุทธน่ะ พวกเราต่างก็รู้จักกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะ แต่ข้าเพิ่งจะมารู้วันนี้เอง ว่าจริงๆแล้วพวกเจ้าอ่ะ เป็นพวกมีตาหามีแววไม่ มิสเตอร์อี้น่ะ พวกเจ้าคิดเหรอ ว่าพวกเจ้าอ่ะจะมองเขาได้ทะลุปรุโปร่ง เชื่อใจข้า ข้ามั่นใจว่าพวกเจ้าอ่ะจะต้องประหลาดใจแน่ๆ ไม่จำเป็นหรอก ลาก่อนนะ ข้าก็ขอตัวด้วย เพราะยังไงข้าก็ได้ประหลาดใจกับเทคนิคการเล่นละครตบตาของพวกเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว ละรอเดี๋ยวก่อน พวกเจ้าอ่ะจะต้องเสียใจจริงๆนะ ถ้าพวกเจ้าอ่ะกลับไปตอนนี้ ที่ด้านหลังของโรงฝึกศิลปะการต่อสู้ ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าอ่ะออกมาอยู่ข้างนอกก็แล้วกัน ไม่งั้น ถ้าพวกเจ้าอึดอัดกันจนตาย ก็เท่ากับว่าข้าต้องเสียแรงเปล่า จงชิงจงชิง ไปเอาโซ่เหล็กจากในห้องตีเหล็กของข้ามาสิ ได้เลยครับอาจารย์ ข้ามาแล้วฮะฮะฮะเฮ้ทำไมพวกเราถึงถูกล่ามโซ่ไว้แบบแย่ๆแบบนี้ล่ะ บ้าจริง อ๋อหอ แรงกดดันแบบนี้นี่มัน ดูเหมือนว่าเนี่ย จะเป็นพลังระดับอสูรอมตะนะ <laughs> ดูเหมือนว่า แม้แต่อสูรระดับอมตะ ก็ยังไม่สามารถหนีรอดจากเงื้อมมือของมิสเตอร์อี้ไปได้ ครั้งนี้ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามิสเตอร์อี้ จะเอามันมาเป็นอาหาร หรือเอาไว้เล่นสนุกกันแน่ เกิดอะไรขึ้นในเมืองเจียงผิงนี่กันแน่ เสียงกรีดร้องและแรงกดดันเมื่อกี้นี่มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย เจ้าน่าจะรู้เรื่องนี้ดีที่สุดเลยใช่ไหม และพวกเจ้าคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะ นอกจากมิสเตอร์อี้แล้ว จะเป็นอย่างอื่นอีกไปได้ยังไงกัน มิสเตอร์อี้อ่ะ แค่เผลอทำอะไรบางอย่าง และพวกเจ้าอ่ะ ก็วิ่งหางจุกตูดกลับมาที่นี่แล้ว <laughs> พวกเรา ไปที่โรงฝึกศิลปะการต่อสู้กันเถอะ เฮ้ยเฮ้ย พวกผู้อาวุโสพวกเจ้าอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าไปรบกวนมิสเตอร์อี้ โอ้โห นี่พวกเจ้า ได้ยินเสียงกรีดร้องเมื่อกี้นี้ไหม พวกเราได้ยินครับมิสเตอร์อี้ มันทรงพลังมากๆเลย ช่างน่าขายหน้าจริงๆเนี่ย เป็นความอับอายอันใหญ่หลวง ข้าคือเฮหยู แห่งดินแดนอมตะ เป็นอสูรผู้ยิ่งใหญ่ แห่งแคว้นอมตะหยกเขียว แต่ว่าณโลกเบื้องล่างชั้นต่ำแห่งนี้ ข้ากลับถูกล่ามโซ่เหล็กเอาไว้ แล้วก็ตั้งแต่แรกเริ่ม มันมีแรงกดดันประหลาดบางอย่าง ที่ทำให้พวกเราอ่ะไม่สามารถพูดได้ ก้า ก้า ร้องให้ดังร้องให้ดังกว่านี้อีก เสียงกรีดร้องของเจ้าอ่ะมันทรงพลังจริงๆข้าไม่เสียเวลาเปล่าเลยที่คิดจะจับพวกเจ้ามา ไหนขอลองฟังอีกสักครั้งสองครั้งสิ แก ดูสิ มิสเตอร์อี้อยู่นั่น ฮะ นั่นมัน เอ้ย นี่มัน อสูรอมตะที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามตน แห่งป่าอสูรตะวันตกนี่นา แล้วเจ้านกสีดำนั่น แรงกดดันของมันดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าทั้งสามตัวนั้นอีก ทำไม อสูรที่มีพลังยุทธขั้นสูงสุด แห่งป่าอสูรฝั่งตะวันตกถึงมาอยู่ที่นี่ได้กันล่ะ และอีกอย่าง พวกมันน่ะก็ถูกล่ามโซ่ไว้ด้วย พวกเจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอก เนี่ย เป็นแค่สัตว์ป่าเพียงไม่กี่ตัว ที่ข้าไปจับได้แบบสุ่มๆมาจากภูเขาน่ะ และพวกมันถูกล่ามโซ่ไว้หมดแล้ว พวกมันไม่สามารถทำร้ายใครได้หรอก จะมาแบบสุ่มๆอย่างนั้นเหรอ แค่สัตว์ป่าอย่างนั้นเหรอ เอ้ย ที่เขา เป็นสุดยอดจอมยุทธแบบไหนกันแน่นะ
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ